Couplemarry สวัสดีค่ะ หลังจากที่ได้วีซ่า ดี โฟร์ แล้วนะคะ จากคำเรียกร้องของลูกค้าวีซ่านักเรียน ทางบริษัท Couplemarry ก็มีแพ็กเกจเสริมมาแนะนำค่ะ แพ็กเกจนี้นะคะเป็นแพ็กเกจรับส่งสนามบิน ตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมิ จนถึงสนามบินอินชอนค่ะ เริ่มต้นที่ หมื่นห้าพัน บาท จนถึง สองหมื่น บาท และทางบริษัทก็มีทีมงานผู้เชี่ยวชาญ คอยดูแลและให้คำแนะนำที่ประเทศเกาหลีด้วยค่ะ แล้วก็จะมีบริการรับส่งสนามบิน ตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมิจนถึงสนามบินอินชอนเลย พอถึงสนามบินอินชอนเราก็จะพาลูกค้าติดต่อเรื่องซื้อซิมการ์ด รวมถึงจองคิวทำบัตร Resident ด้วย นี่คือหน้าตาของบัตร Resident ค่ะ ในระหว่างทางไปหอพัก หากลูกค้าอยากจะช้อปปิ้ง ซื้อของใช้ส่วนตัวของจำเป็น แล้วก็สามารถพาลูกค้าแวะได้ค่ะ ห้องพักของลูกค้าก็จะเป็นห้องพักเดี่ยว มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครัน สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ หากลูกค้าต้องการห้องแบบไหนสามารถ request กับทางบริษัทได้เลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นเราก็จะพาลูกค้าทัวร์มหาวิทยาลัย แนะนำให้ลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะเริ่มเรียนจริงด้วยค่ะ รอบ Fall ปีนี้ผ่านเกือบ สามสิบ ท่านเลย ยินดีกับลูกค้ารอบนี้ด้วยนะคะ 축하드립니다.